สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่เอฟต้องลงมาดูก็เป็นทุกวันแหละที่ต้องลงมาดูแลไก่ข้างล่างเนาะมันจะเป็นอีกหนึ่งวันยังไงวะแต่จะบอกว่า ลูกเจี๊ยบพวกเนี้ย เขาเริ่มปรับสภาพอยู่ได้แล้วนะครับผม ที่นอนๆอยู่ไม่ใช่อะไรนะร้อน เนี่ยกินข้าวกินอะไรเก่งแล้วแล้วก็เด็กๆที่ เพิ่งเกิดออกมาตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วกินหัวอาหารได้แล้ว หัวอาหารพี่เอฟก็เนี่ย นี่นะครับใช้ตามเอาก็จะเป็นตัวเดียวกันหมดทั้งบ้านนะแต่ใช้ตามเอาเนี่ยดูสีสัน ของรุ่นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม อยู่ข้างใน อ่ะส่องอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็เพียบก็ตามเอาแล้วก็แบ่งกันกินนะครับ แต่ชุดนี้ก็มีตัวฟื้น มีทั้งตัวที่ฟื้นแล้วก็ตัวที่ไม่ฟื้นนะครับตัวที่ไม่ฟื้นก็จะประมาณนี้ นะเราก็ต้องทำใจนะครับเดินก้าวข้ามมันต่อไปไม่ต้องไปเสียดายอะไรกันมากมาย นะ แต่ที่วันนี้มาเนี่ยก็พอดี นะ FC เขา ตุ้งติ้งเข้ามานะครับผม ต้องการไก่หนึ่งคู่รุ่น ประมาณ4 เดือนนะครับวันนี้ก็เลยจะ มาคัดไก่กันนะครับแต่ก็ต้อง ใช้เวลาเลือกดูนิดนึงเพราะว่า สั่ง เขา ระบุว่าสี ระบุว่าสีอะไรก็ได้ให้พี่เอฟเลือกมาเลยนะครับ เราก็เลยต้องมาดู นะครับว่ามีสีไหนที่มันพอจะหยิบจับนะครับแบ่งปันกันไปได้นะครับเพราะว่า ความจริงแล้วไก่มันพ่อเดียวกันนะครับผมแต่ แม่เนี่ยก็เป็น มันก็เป็นสายๆเดียวกันนี่แหละก็มันออกมามันก็จะใกล้ๆเคียงกันแต่สีสันมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับผม ไปตามพ่อมั่งไปตามแม่มั่งไปตามปู่บ้างไปตามย่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเลือกดูอีกทีนะแต่เรื่อง อะไรของเขาเนี่ยที่เราต้องการอยากจะรู้อยากจะเห็นเนี่ยนะครับพี่เอฟเชื่อว่าทุกคนถ้าเป็นคนเพาะเลี้ยงเอง นะถ้าเกิดเราเป็นคนเพาะเลี้ยงเองไม่ได้มีลูกน้องไม่ได้มีลูกจ้างไม่ได้ มีลูกไล่ลูกทีมอะไรประมาณเนี้ยเชื่อว่าจะเห็นนะครับจะเห็นกันหมดทุกคนนะครับคือทุกคนจะได้เห็น นะพอเริ่มประมาณ อายุประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะได้เริ่มได้เห็นแล้วอย่างไรก็ต้องได้เห็นครับ จะมีน้อยคนที่จะบอกว่า ไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลยนะครับผมใหม่ๆซิ่งๆมาอะไรเงี้ยก็ แล้วแต่เขานะแต่ส่วนของพี่เอฟเนี่ย เห็นทุกตัวต้องบอกเลยว่าเห็นทุกตัวเป็นบางตัวที่จะไม่เห็นก็คือตัวที่ป่วยโทรมจริงๆ นะคราวนี้เราก็จะมาดูเรื่อง ขนาดโครงสร้างที่เราจะส่งให้เขาเนี่ยเขาจะเอา ไปพัฒนาขนาดไหนนะครับแล้วก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับว่า เราเนี่ยมีความสัตย์ซื่อสัตย์นะครับต่อ FC ที่เขาไว้ใจเราขนาดไหนนะก็ มาบอกกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบ วิธีการคัดไข่ทำยังไงดีครับพี่เอฟคัดยังไงเลือกยังไงคือ นะเอาที่ดีที่สุดของเราอะให้เขาไปเลย <laughs> นะ เพราะว่า ที่เราให้ออกไปถ้ามันยิ่งดีมันก็ยิ่งกลับมาเยอะนะครับผมก็ประมาณนั้นนะมาดูที่เราคัดไว้ไอ้พวกที่เดินเดินอยู่เนี่ย มันคือสายต่างชาตินะครับซึ่งไม่ใช่ตัวเลือกในวันนี้ นะตัวเลือกในวันนี้จะเป็นสายไทยนะครับผมสายไทยซึ่ง เขารุ่นจองรุ่น4 เดือนนะครับอย่างตัวนี้ก็ไม่ได้ละ4 เดือนก็จะดูประมาณไม่งั้นก็จะเป็น คือจับไว้หลายตัวแล้วครับไอ้เทาตัวนี้ก็อาจจะได้แต่เดี๋ยว เราต้องขอหว่านข้าวเลือกก่อน เดี๋ยวเราต้องขอหว่านพวงมาลัยเลือกนางรจนาเอ้ยไม่ใช่เราขอเป็นนางรจนาเลือกเจ้าเงาะแป๊บหนึ่ง คือ เดินหาแสงก่อน ตัวดำต้องอาศัย ตัวดำต้องอาศัยแสงเยอะเขาบอกว่า เขาระบุว่าขอเป็น ผู้เมียที่ผสมกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกผู้เมียที่ผสมกันได้ให้เขาไปนะครับ ก็โชคดี นี่แหละสิ่งที่เราควรอย่างเราต้องมีอย่างละ2พ่อ <laughs> เพราะว่าบางครั้งเนี่ย นะ FC เขาก็จะระบุมาว่าเฮ้ยขอแบบ ผสมกันได้เราก็ได้เลือกได้ถ้าเกิดเรามีพ่อเดียวมันก็จะแย่หน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวหว่านข้าวแป๊บนึง อาจจะดูดำๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายย้อนแสงนะ ตอนนี้ใจคือ ตอนนี้พี่เอฟก็คัดเลือกเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงตรงไก่แทบจะลงไปนอนในกระป๋องน้ำ เขา หิวน้ำนะครับกินเท่าไหร่ ก็ยังไม่หายร้อนนะถ้าจะเข้าไปนอนข้างในนะครับ อันนี้ก็เหลือแต่ตัวผู้นะครับที่คัดไว้อยู่ในนี้ เข้ามากินข้าวนะ ไอ้เข่าตัวนี้นี่ เริ่มจะ ได้สัก4 เดือนแล้วครับ ตัวนั้นก็4 เดือนกว่าจะ5 เดือนแล้วนะสีดู ก็คัดได้2 ตัวครับ ตัวผู้1ตัวเมีย1นะฮะ แยกไว้ละ ตรงนี้เราก็เตรียมตัวนะ ก็เดี๋ยวจะ เริ่ม ตัวนี้ทำวัคซีนกันครบหมดแล้วนะครับผมเบียบข้างนอกก็ทำวัคซีนครบหมดแล้วนะฮะ นี่เราก็ทำวัคซีนแล้วนะครับรอเดินทางก็ พักฟื้นนะครับกินยาแก้เครียดนะครับแล้วก็แก้ไข้วิตามินซีอะไรประมาณนี้เตรียม นะให้ยาเตรียม พร้อมที่จะเดินทางครับแล้วก็นัดรถมารับนะฮะ ก็ดูแลสุขภาพเขาให้สมบูรณ์เต็มที่นะครับเพราะว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยพีเอฟทำไว้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะมาทำ ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยอาจจะ ทรุดได้นะครับ ก็ง่ายๆถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำวัคซีนแล้วกำลังจะส่งให้ FC เงี้ยก็ ทำวัคซีนก่อนทำวัคซีนเสร็จแล้วก็พักฟื้นสัก1 อาทิตย์นะครับแล้วค่อยส่งก็จะได้ นะแต่ของพี่เอฟนี่ทำวัคซีนไว้แล้ว1 เดือนนะแล้วก็ปล่อย อยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย ปล่อยอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย มานานแล้วอ่ะก็ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับก็เอาไปก็ เลี้ยงต่อได้เลยนะก็เอาไปถึงก็ให้ คุ้นชินกับที่นอนนะครับให้กิน อาหารก็กินปกติครับข้าวเปลือกได้หัวอาหารได้นะครับชุดนี้ ข้าวโพดเริ่มพอที่จะกินเป็นแล้วนะครับ ก็ถึงก็ไปเลี้ยงต่อได้เลย นะขัง ก็เอาไปอยู่ในที่นอนนะที่เราจะให้เขานอนอ่ะเขาไปอยู่ในเล้า สักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงปล่อยแบบปล่อยก็อยู่สักอาทิตย์หนึ่งให้เขารู้จักที่นอน นะเราก็ปล่อยได้เลยแต่ก็ปล่อยตอนกลางคืนนะครับคือจับเขานอนบนคอนนะแล้วก็ให้เขาออกเล้าพร้อมกับไก่ที่บ้านเราเลยตามปกติ นะครับเขาก็จะเข้าออกเป็นนะครับวันแรกๆเขาอาจจะยังไม่ออกจากเล้าอะไรอย่างเงี้ย นะก็ดูแลเขาหน่อยพอเขาเดินเข้าเดินออกเป็นก็สบายแล้วครับ ก็ใช้เวลาสักประมาณอาทิตย์นึงนะปรับสภาพ ช่วงที่ไปถึงใหม่ๆก็ให้กิน ยา พวกวิตามินเกลือแร่ยาแก้เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยปกติเขาก็ไม่ป่วยแล้วเพราะเขาก็มี ภูมิคุ้มกัน ไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่า PF ทำวัคซีนไปแล้วก็สบายครับไปถึงก็เลี้ยงสบายๆช่วงนี้หน้าร้อนด้วย ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับจะไม่หนักเท่าหน้าฝนนะถ้าเกิดหน้าฝนนี่ก็ จะดูแลยากนิดนึงนะครับ หน้าหนาวก็พอสมควรนะอยู่แค่อยู่อุ่นๆก็ได้แล้วแต่หน้าร้อนนี่เราก็เอาไปก็เลี้ยงได้เลยตามปกติครับแค่ระวังลมโกกตอนนอนนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างนอกกันเต็มเลย แม่ไก่ก็เข้าไข่กันครับก็ตักเต็มเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับก็ วิธีการเลือกคัดไก่คือไก่มันก็มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าเราใช้พ่อแม่พันธุ์ที่เป็นแม่พันธุ์ของเราเองที่มันเป็นเหล่ากอเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมก็แตกต่างกันที่พ่ออาจจะออกมาพ่ออาจจะมีสักสองพ่อเผื่อไว้ให้ FC เขาเป็นตัวเลือกนะครับแล้วก็ แตกต่างกันอีกทีก็เรื่องสีสัน เดินหาข้าวกินกันเรื่องสีอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็อาจจะสีบางตัวตามพ่อบางตัวตามแม่นะครับหรือว่าบางตัวก็อาจจะตามปู่ตามย่า นะครับ ตามปู่ตามย่าตามตาตามยายก็แล้วแต่นะครับสีมันก็เลยบางตัวออกมาคือน้อยตัวที่จะแบบเฮ้ยเจอแบบ คอกหนึ่งสีเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีไหมของพีเอฟก็มีครับคือชุดเนี้ยที่ อย่างตัวผู้ที่เลือกไปให้ FC เนี่ย เขาก็จะเป็นสีโทนเดียวกันหมดนะครับเป็นสีดำ จะมีดูแดงเขียวดูแล้วก็สีดูเหล่านะ ดูเหล่าก็จะเป็นดูขาวๆอะครับ เนี่ยดูเหล่าไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยข้อเดียวกันเห็นไหม สีดู เหล่าวิ่งไปนู่นเลยไอ้ตัวข้างหน้าหัวงอกดูเหล่า นี่เขียวเหล่านะครับนี่เขียวดูนะครับ นะตัวนี้ก็ มีสีดูนะครับ มีตัวเมื่อกี้หัวงอกที่เป็นดูเหล่าตัวเดียวนะครับนอกนั้น จะเป็น เขียวดูจะมีดูเหล่าตัวหนึ่งไอ้หัวงอกเมื่อกี้นะครับแล้ว ก็มีดูแดง2ตัวนะครับแล้วก็มีเขียวดูตัวหนึ่งก็อยู่ในโทนสีดู อยู่ในโทนจัดว่าอยู่ในโทนไก่สีดูดำ สีดูสีประดูนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะส่วนตัวเมียก็ สีเดียวกันหมดนะมีคอกนี้มี7ตัวนะครับตัวเมียก็เป็นสีดำเหมือนกันพ่อเป็นสี เบญจรงค์เทาเบญจรงค์นะครับเป็นเทาดอกนะเทาดอกดอก แต่ลูกออกมาจะติด แม่นี้ออกมา7ตัวจะเป็นสีดูหมดเลยนะครับเป็นดูเราดูดอกดูเนี่ยโทนสีดูอ่ะ ประมาณนี้นะครับส่วนไปใส่กับแม่อื่นก็จะมีสีเทา มีสีเทามีสีขาวมีเทาดำเทาแก่เทาขี้ควายใครที่เคยตามสีไก่รู้สีเทาขี้ควายสีเทาขาวนะครับผมแล้วก็เทาเกาะเทาเกาะเทาดอกเทาด่างนะครับประมาณนั้นแล้วมีเทาทอง มีเทาทองแล้วเทาเหลืองประมาณนี้ครับเทาดูก็มีนะต้องรอดูตอนโตอีกทีหนึ่งสีเขาจะสีขนเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็สีออกไปโทนตามพ่อตามแม่แล้วแต่นะฮะแต่ส่วน ส่วนอย่างอื่นที่เราอยากเห็นเอาเป็นว่าที่เรารู้กันนะที่เราอยากเห็นที่มันจำเป็นสำหรับไก่ที่เรา เพาะอยู่เนี่ย ก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับมันอยู่ที่เราตั้งสายแม่มายังไงนะครับก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะฮะเพราะว่าแม่เป็นแม่เข้ามาในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เราก็หาพ่อเข้ามาเติมอะไรขาดก็เติม ขาดไหนเติมนั่นขาดไหนเติมนั่นอะไรประมาณนี้ไก่มีทุกสีครับก็ประมาณนี้ฮะคือทุกคนเข้าใจครับพี่เอฟจะเข้าใจว่าทุกคนอยากได้สีดำเพราะช่วงนี้มันเป็นโทนสีดำ นะโทนสีดำ สีดำสีดูสีอะไรประมาณเนี้ย นะครับแต่ก็อย่าบอกก็อย่างที่บอกครับว่าบางจังหวะเราเจอตัวดีที่มันไม่ใช่สีดำทำไงอะ เฮ้ยมันเราขาดตรงเนี้ยไอตัวนี้มันมีพอดีเลยแต่ไอตัวพอดีไอตัวนี้ไม่ใช่สีดำ แต่เราเจอตัวเนี้ยที่มันไม่ใช่สีดำแต่มันดันทะลึ่ง มีในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เรามันขาดไปแต่ไอตัวนี้มันมี ถามว่า ถ้าเกิดเป็น คนใจเย็นก็เดี๋ยวไปหาสีที่เราต้องการแล้วก็เจอตรงนี้มาเติมแต่สำหรับพี่ก็เฮ้ยเจอแล้วนี่ ใช่ไหมเริ่มหนึ่งก่อนมันก็ไวกว่ามัวจะ ให้รอ0 0 0อยู่งั้นมันก็ไม่ได้เริ่มสักทีใช่ไหมเราก็คว้าไปก่อน เสร็จแล้วพอออกมามันก็ไม่ใช่แบบเทาทุกตัวนี่แต่พอออกมาเทา มันสวยเฮ้ยมันก็ตัวสวยก็มีแต่ถ้าเกิดเรา FC ไม่ต้องการเราก็เก็บไว้ ใช่ไหมเก็บไว้พอมันโตเป็นหนุ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็มีคนต้องการนะครับ เพราะว่าบางคนพอเห็นเฮ้ยมันต้องเขาต้องการแล้วก็มันเราก็ ให้เขาไปเลยก็จบแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับ ไก่นะทุกคนเห็นหมดนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวนี้เห็นตัวนั้นไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ยเห็นหมดตั้งแต่ตัวแค่นี้ เนี่ยรุ่นเนี้ย2 เดือนเห็นแล้ว รุ่นเนี้ย เดือนนึงอย่างเงี้ย เนี่ยเดือนนึงอย่างเงี้ยเห็นแล้วเราเห็นแล้วมันจะมีหัวไก่ตัวนึงเนี่ยตัวหัวไก่เดี๋ยวเราก็เห็นแล้ว มาเห็นหมดแหละครับอยู่ที่ว่าเราจะจริงใจซื่อสัตย์กับ FC เราแค่ไหนแค่นั้นเองครับ นะฮะ ก็อย่าไปเชื่อ คือ ไม่รู้สินะไม่รู้จะบอกว่ายังไงเหมือนกันแต่เราก็ คือถ้าเกิดเราจริงใจมันก็อยู่ได้นานนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้จะขี้โม้อะไรแล้วอ่ะก็เอาความจริงใจให้กันและกันอะไรเงี้ยตัวที่ไม่ดี มีครับตัวที่ไม่ดีมีนิ้วขาดมีมันจิกคือเลี้ยงไก่ไทยสายเนี้ย มันจิกนิ้วกินกันอย่างเงี้ยมีครับแล้วก็ จิกปีกขาดมันก็มีอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปส่งให้ FC ครับ FC ต้องการสีนี้เราก็ให้สีนี้ FC ต้องการหนักประมาณเท่านี้กิโลเราก็ให้เท่านี้กิโลไปนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาไปเลี้ยงเถอะเผื่อโต มันต้องโตอีกไม่ใช่ที่เราคุยตกลงกันตอนนี้คือ ตอนนี้ ต้องการน้ำหนักเท่านี้ แต่บอกให้เอาตัวขนาดนี้ไปก่อนแล้วก็ไปเลี้ยงอีกสัก 4-5 เดือน เดี๋ยวน้ำหนักได้ถ้ามันไม่ได้ล่ะ ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปแบบเลี้ยงอีกหน่อยนึงเดี๋ยวก็ได้ครับคือตอนที่เขาตกลงกับเราตอนนั้น เขาบอกว่าต้องการประมาณเนี้ย หนักขนาดเนี้ยเราก็ต้องจัดหนักขนาดนี้ไปให้ไม่ใช่แบบ ต้องการอันนี้บอกไปเนี่ยได้ครับไปเลี้ยงอีก สัก 2-3 เดือนเดี๋ยวได้เลย มัน ไม่ใช่ตอนที่ตกลงกันไม่ใช่แบบนั้นอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ไปละ บ๊ายบาย